ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับจะมาแนะนำรถรุ่นเล็กน่าใช้นะครับ เป็นคูเป้ 2 ประตูนะครับผมตัวนี้เป็น Citroen นะครับยี่ห้อ Citroen นะครับ รุ่น ds3 นะครับ คันนี้มีไม่เยอะนะครับ ในไทยยังมีไม่เยอะนะครับ นะครับ ศูนย์บริการยังมีอยู่นะครับผม นะครับ ตัวนี้เป็นคูเป้นะครับอะไหล่หาไม่ยากนะครับผม นะครับ สวยคลาสสิกนะครับผม น่าเก็บสะสมนะครับ ออกห้างป้ายแดง1.4 ล้าน กว่าๆนะครับผม ลองมาดูนะครับ ตัวนี้เป็น two-tone นะครับ ดำขาวนะครับ แล้วก็คอนโซลสีขาวนะครับสวยมาก
อาการเจ็บคอใช้ไมตราซินโอทีซี
นะครับภายในสวยนะครับเบาะหนัง
ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอเป็นยาสามัญประจำบ้านมีตัวอย่างสองสีไดคลอโรเบนซีนแอลกอฮอล์และเอมิลเมไทครีซอลช่วยระงับเชื้อ
แท้นิ่มนะครับ ตัวนี้ระบบไฟใช้งานได้ครบหมดนะครับ นะครับผม
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
สวยมากนะครับคันนี้ครับ
แน่นท้องมองหา
นี่นะครับ
กองอำนวยการน้ำแห่งชาติหรือกอนช
นั่งได้เลยนะครับ
ได้รายงานสถานการณ์น้ำภาพรวมของประเทศในวันนี้ว่า
เป็นคูเป้นะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ
ประเทศไทยมีฝนตกชุก
นี่ ฟังก์ชันเยอะนะครับ ฟังก์ชันเยอะอยู่นะครับ ตอนนี้ครับ สวยราคาน่ารักนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ โอเคครับ